ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ກັບມາພົບກັນອີກແລ້ວທີ່ສະໜາມບິນສາກົນບໍ່ແກ້ວເນາະ ໃນມື້ນີ້จะมียนต์เฮลิคอปเตอร์มารับคนเจ็บที่ จะส่งโตไปรักษาที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ส่งจากบ่อแก้วเด้อ อันนี้เด้อ ไปที่นครหลวงเวียงจันทน์เพื่อไปรักษา และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เฮลิคอปเตอร์กำลังที่จะลงจอดเนาะตอนนี้เนาะ เมื่อจอดเรียบร้อยแล้วเราจะจะเข้าไปประสานงานรายงานว่ามีคนเจ็บผู้ใด มีจักคนที่จะส่งตัวไปรักษานั้นเนาะ แล้วส่งรายชื่อต่อให้เขา โอเค เดี๋ยวนี้ยนต์ก็ได้จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะเข้าไปแล้วก็เอาข้อมูล ผู้โดยสารที่จะไปรักษานั้นมอบให้กัปตันเนาะ เราก็ได้เอาข้อมูลแล้วก็ผู้โดยสารที่ว่าจะนั่งไปรักษานั้นมอบให้กัปตันแล้ว เพราะเมื่อกี้เขาบ่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะเอาเครื่องจากยนต์ที่ว่าเราได้บรรทุกมานั่นเนาะ เอาลงจากยนต์ เดี๋ยวเราขับรถเข้ามารับเอา โอเค เดี๋ยวนี้เราก็เอาเครื่องลงจากเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยแล้วเนาะ มีแต่รอท่าทางอ้ายกัปตันเขาเติมน้ำมัน เมื่อเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็จะเอาคนเจ็บขึ้นยนต์แล้วก็บินไปเนาะ
ตัวนั้นก็จะเป็นรถที่ว่ามาส่งคนเจ็บสิขึ้นยนต์ไปรักษาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะตัวนั้นเนาะ ว่ามีหญิงหนึ่งชายหนึ่งที่จะนั่งยนต์ไปรักษาหรือว่าไปปัว
โอเค ปัจจุบันทางอ้ายกัปตันเพิ่นก็ได้เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังแต่เมี้ยนอุปกรณ์ บินไปแล้วเนาะ ทางอ้ายกัปตันเขานักบินเพิ่นลืมมันที่หมุนหมุนล้อเครื่องบินหั้นเนาะ